ผมพอจะรู้นะคนโกหกไม่ทำชั่วไม่มีนี่คือการประกาศล่าสุดของสววันชัยสวที่ดังออกมาอีกระลอกแล้วนะครับบอกว่าผมพอจะรู้นะยึดหลักการคนไม่โกหก คนโกหกไม่ทำชั่วเนี่ยไม่มีนะคุณผู้ชมครับแกต้องการสื่ออะไรแล้วก็ต้องบอกว่าสววันชัยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับคือตอนนี้มีสวหลายคนเนี่ยกลับไปกลับมาจะโหวตไม่โหวตให้กับพิธาจะโหวตภายใต้หลักการอะไรก่อนหน้านี้สววันชัยก็บอกว่าชนะเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าจะชนะโหวตแล้วบอกว่ารู้แล้วจะหนาวล่าสุดแกมาพูดแบบมีเงื่อนงำแบบมีนัยสำคัญอีกแล้วนะครับแกบอกว่าสววันชัยไม่เปลี่ยนแปลงผมสววันชัยมีความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ยืนหยัดในความจงรักภักดีอย่างหนักแน่น มั่นคงมาตลอดทั้งชีวิตแม้ผมจะรู้ว่าผลโหวตพิธาสิบสามกรกฎาคมนี้จะออกมาเป็นอย่างไรจะก้าวไกลหรือไปไม่ถึงฝั่ง ผมพอจะรู้นะ แกบอกว่าแกรู้แล้วเหรอ เหรอแกรู้ล่วงหน้าขนาดนั้นเหรอแล้วแกบอกว่าผมพอจะรู้นะแต่ผมเคยประกาศไว้ทั้งก่อนและก็หลังเลือกตั้งว่าใครรวมเสียงสสที่เกินกว่ากึ่งหนึ่งผมจะเลือกพรรคนั้นคนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี แม้แต่ขณะนี้หรือวันศุกร์ที่สิบสามกรกฎาคมก็ไม่เปลี่ยนแปลงจะเป็นคุณพิธาหรือใครผมก็โหวตให้ในหลักการเดิมอันเป็นไปตามหลักประชาธิปไตยและความต้องการของประชาชนทั้งนี้ก็เพื่อความสงบเรียบร้อยของประเทศและถือหลักที่ว่าคนโกหกไม่ทำชั่วไม่มีพูดแล้วคำไหนคำนั้นไม่เช่นนั้นเราเป็นคงตระบัดสัตย์ทั้งต่อตัวเองและคนอื่นจึงไม่ต้องมาถามกันอีกแล้วว่าสววันชัยจะโหวตให้กับพิธาหรือไม่ แกบอกว่าถ้าใครรวมเสียงได้มากก็เอาตรงนั้นใช่ไหมก็ต้องโหวตให้พิธาสิเพราะตอนนี้แปดพรรคเขารวมกันได้สามร้อยสิบสองอ่ะมันเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วสววันชัยบอกว่าถ้าคุณพิธามากราบหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคที่วัดไก่เตี้ยก่อนวันโหวตจะเป็นมงคลกับชีวิตจะพิธาหรือว่านิพพิธาก็คราวนี้แหละ เอ๊ยยังไงแกบอกว่าแกจะโหวตตามหลักการแต่แกพอรู้นะ แกพอรู้นะ ว่าจะได้ไปถึงฝั่งฝันหรือไม่ประการใดก่อนหน้านี้ก็บอกว่าชนะเลือกตั้งแต่ไม่ได้หมายความว่าชนะโหวตบางฝ่ายแพ้เลือกตั้งแต่จะชนะโหวต แล้วก็บอกว่ารู้แล้วจะหนาวเอ๊ะมันยังไงกันแน่ครับคุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความ ผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคลหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น อันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคลตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคลก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะ ตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้นสามปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้ สองร้อยยี่สิบบาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ เอ่อผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคลกับไส้อั่วยุคลเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นเอาเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่สามปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ น้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมีสองน้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริก แมงดากับน้ำพริกปลาร้าทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาร้าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้ นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมเป็นคนเหนือผมเป็นคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาแมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็ inbox กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า Facebook นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะน้ำพริกมีสองแบบนะแมงดากับปลาร้าแล้วก็จะมีแค่หมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มาต่อกันที่แกงฮังเล นะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ำแข็ง เป็นสูตรของแม่ผมเองผมนี่กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมากนะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเนี่ยคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ ผมทำเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีลให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีซแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท แกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะนะ บ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทำแกงเลอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทำแกงเลกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะ นะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า ก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะ แต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะ นะครับ นะอ่าวันนี้ก็มาแนะนำสินค้าทั้งหมดสี่ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานงานหนึ่งนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพ ซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทำข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็นสามปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่งทุกวัน ส่งทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็น อันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจำพวก ชุมชนนะ ชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณีย์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่นนะตอนนี้เราเป็น EasyYukhon เป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจ เราเราประทับใจที่เราได้ทำงานประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทำได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ